ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายมูเตลู ใครชอบมูต้องมาทางนี้ ก่อนจะไปฟังกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ 6 ราศีช่วงนี้จะมีแต่โชคลาภมากมาย ใช้จ่ายเงินไม่ลำบาก ปราศจากยากจน วันนี้เรามีคำทำนายดีๆมาฝากกันอีกแล้วค่ะ เนื่องจากว่ามีอยู่ 6 ราศีที่การเงินก้าวหน้าไม่ถดถอย มีโชคลาภมากมาย มีเงินใช้จ่ายไม่ลำบาก ปราศจากยากจน นับจากช่วงเวลานี้ไปจนถึงช่วงสิ้นเดือนค่ะ ซึ่งราศีต่างๆนี้จะเริ่มธุรกิจใหม่จะไปได้สวย งานเกี่ยวกับการตลาดการท่องเที่ยวจะไปได้รุ่ง สำเร็จดีอย่างแน่นอน มีเงินในกระเป๋าเต็มเปี่ยม ใช้จ่ายเงินอย่างคล่องตัว มีความสุข ใครที่ยังโสด จะได้พบรักกับคนอายุน้อยกว่ามาให้ชุ่มชื่นหัวใจค่ะ ส่วนจะเป็นราศีของใครนั้น ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ 1. ชาวราศีเมษ 2. ชาวราศีพฤษภ 3. ชาวราศีพิจิก 4. ชาวราศีกรกฎ 5. ชาวราศีสิงห์ และ 6 ชาวราศีกุมค่ะ ดวงชะตาไม่ใช่การลิขิตชีวิตให้เป็นไปตามดวง 100% ดวงชะตาเป็นเพียงเครื่องชี้บอก หรือแนะแนวทางชีวิตว่าจะเป็นไปในรูปแบบใด ถ้าเขามีความสามารถแก้ไขนิสัยไม่ดีได้ ย่อมนำวิถีชีวิตผ่านความยุ่งยาก อย่าให้ดวงเหนือคน แต่คนต้องเหนือดวง นั่นคือบุคคลที่ฉลาด มักจะปรับปรุงฝึกฝนตนเองให้พ้นจากอำนาจฝ่ายต่ำ แม้มีพื้นชะตาที่ไม่ดี ก็อาจแก้ชะตาที่เสียได้ คนเราราศีเหมือนกัน แต่ดวงไม่เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับบุญกรรมของแต่ละบุคคล สุดท้ายขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคล จะต้องใช้วิจารณญาณในการไตร่ตรองอย่างถ่องแท้ ขอให้ทุกท่านมีสติกับการใช้ชีวิตนะคะ